ถามพี่เก้งกับพี่วันก่อนเลยค่ะในฐานะโปรดิวเซอร์ของ แฟลตเกิร์ล เรื่องนี้ความน่าสนใจที่อยากจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
พี่อีกทีค่ะ ซับมิรัลค่ะเชิญค่ะ
พี่ไม่ต้อง
คือเป็นโปรเจกต์ที่แคร์เขาเขียนแล้วก็เอามาเสนอครับเอามาเสนอแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โดยถ้าเป็นคนทำคนไหนอ่านเนี่ย
อืม
ไม่ทำผมก็ว่า
แปลก
ตาเบลอแล้วฮะเพราะว่า
อ่า
ทุกๆครั้งเนี่ยผมจะบอกน้องๆน้องๆเวลาไปสอนตามที่ต่างๆนะครับว่า
อ่า
ถ้าจะทำหนังเรื่องแรกเนี่ยให้ทำเรื่องที่ตัวเราเนี่ย รู้เรื่องมากที่สุดสนใจที่สุด
อ่า
แล้วพอแคร์เขาทำเรื่องของเขาเอง
อืม
เรื่องของเขาเองเรื่องที่เขาเป็นลูกตำรวจอยู่แฟลตตำรวจแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากผมไม่เคย
อืม อืม
ดูหรืออ่านหรือว่า ดู มีคนมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเหล่านี้ในชีวิตนี้เลยนะฮะ
อ่า
ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้ว
อ่าฮะ
แคร์เขาเขียนเป็นหนังรักนะฮะแต่ว่ารอบๆตัวของเด็กผู้หญิงสองคนนี้มันมีทั้ง
อ่า
ปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมีเรื่องของความรู้สึกระหว่าง
อืม
การความรู้สึกของการเติบโตของเด็กที่เป็นคนในยุคนี้ฮะ
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยที่ใครจะไม่ทำหนังเรื่องนี้
จะไม่ทำ อ่าฮะค่ะ
ในฐานะของคนดูผมอยากดูมากครับ
อ่าฮะพี่วันเองก็เห็นคล้อยตามแบบพี่เก้งเลยไหมคะตอนที่เห็นแบบพล็อตที่ตัวคุณแคร์เอามาให้เราดู
ใช่ค่ะคืออยากเห็นโลก
แหละ
ของแฟลตตำรวจ
อ่า
อยากรู้ว่าการเติบโตมาในแฟลตตำรวจมันเป็นยังไงเงื่อนไขของการที่แบบ พ่อเราถ้ายังไม่เกษียณเราก็จะอยู่ที่นี่ได้แต่ถ้าพ่อเราเกษียณเราต้องย้ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีเงื่อนไขของสังคมที่ไม่ได้เหมือนหมู่บ้านหรือคอนโดหรืออะไรมันมีความพิเศษของเขาอะค่ะแล้วพอสถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ของการเติบโตขึ้นมาของเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งแล้วก็พูดถึงความรักของเขาสองคนโดยพออยู่ในฝีมือกำกับของแคลร์ที่พี่แบบ เรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่ทำงานกับแคลร์ตอนเด็กๆตั้งแต่ที่เขามาเขียนบทให้ที่ GDH หลายเรื่องอะค่ะว่าวันหนึ่งเขาก็จะเดินมาถึงจุดที่การเป็นผู้กำกับหนังเรื่องแรกแล้วเขาก็จะทำเรื่องความสัมพันธ์ของผู้หญิงแน่นอน
เออ
คือเรารู้สิ่งนี้กันอยู่แล้วมันเป็นแบบเหมือน career path ของเขาเลยว่าเขาจะมาอย่างนี้แน่ๆซึ่งเราอยากเห็นแล้วเราก็รอ
อ่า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 
ว่าจากทำซีรีส์ละแล้วก็เนี่ยจะเป็นหนังเรื่องแรกเรายิ่งเขียนมาแบบ หนังแห่งชีวิตจริงๆอะตอนพี่อ่านนี่แบบนี่มันแคร์เป็นนางเอกเลยนี่
อ่า
แต่หมายถึงว่าแซวนะคะแต่ว่าในเนื้อเรื่องจริงๆมันก็มีการ แต่งเติมดัดแปลงไปแต่เรารู้ว่าโอ้เขารักหนังเรื่องนี้มากจริงๆเขาจะทำสุดชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ซึ่งโดยส่วนตัวครับที่ผมชอบและอยากทำหนังเรื่องนี้มากอ่ะเพราะว่า ผมเนี่ยก็เป็นชาวคลองสานเหมือนกัน
อ่า
คือเราก็เคยมาตรงนี้คือแฟลตตำรวจเนี่ยมันจะอยู่หลัง ที่ว่าการอำเภอ
อ่าฮะ
คือเรามาทำบัตรประชาชนเนี่ย
เราก็ต้องเห็น
เราก็จะเห็นแฟลตนี้อยู่อะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
อ่า อ่าก็ใกล้ตัวเรามาก่อนเลย
ถือว่าก็เป็นการทำเพื่อชาวคลองสาน
โอ้ เดบิวต์เพื่อชาวกอง
คือพอมีไงแล้วผมนึกว่าเป็นนักการเมืองครับ
อ่ะมาที่คุณแพรบ้างค่ะ
ค่ะ
เชิญตรงกลางนิดนึง
อ่ะ
ค่ะ
กับการถ่ายทอดเรื่องราวที่มาจากชีวิตของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
เรื่อง <laughs> ค่ะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็
แค่เดินหน้านิดนึงก็ได้
จริงๆคือแค่เป็นเหมือนนักเรียนหนังแล้วก็ได้ทำหนังเรื่องนึงมันก็สุดยอดของชีวิตแล้วค่ะแล้วก็พอเรื่องแรกแล้วมันเป็นเรื่องที่มาจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประสบการณ์ มีชีวิตที่เราอยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้น
พอต้องเอาเรื่องที่มันเป็นชีวิตจริงของเราแล้วมา twist ให้มันเป็นบทที่มันเป็นหนังแล้วที่ทุกคนดูในกลุ่ม mass ดูได้ด้วยจริงๆแพรทำการบ้านตรงนี้ยากไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ ห่วงตรงนั้นนะเพราะว่าเวลาสำหรับเวลาใครดูหนังเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนกับเห็นตัวเองในหนังเรื่องต่างๆเหมือนกันนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำเรื่องของตัวเองเราก็เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าจะต้องมีแบบเด็กผู้หญิงหรือใครก็ตามที่ได้ดูหนังเรื่องนี้น่าจะแบบว่าอินกับหรือ relate กับเรื่องบางเรื่องในหนังเราอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
มันต้องนึกย้อนไปเยอะไหมคะที่จะเอาแบบว่าซอสมาเขียนเพราะมันก็จะเป็นเรื่องในวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็แอบยากเหมือนกันที่จะเหมือนกับคือเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงแต่ว่ามันก็มีการเติมแต่งมีการเหมือนกับทำให้มันเป็น story เป็นมี conflict มีอะไรที่ต้องเอามาอยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะ ก็มีความสับสนหรือว่า งงๆกับตัวเองเหมือนกันเวลาได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีพี่เก้งพี่วันที่คอยแบบว่าช่วย ไกด์แล้วก็ทำบทออกมาค่ะก็เลยแบบค่อนข้าง ก็โอเคค่ะค่ะ
อย่างในส่วนของนักแสดงนี่คือเราแบบ จิ้มเองเลยไหมคะว่าคนนี้อยากได้มาหรืออะไรยังไง
จริงๆไม่ได้มีแบบในใจตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นการแบบเปิดแคสมากกว่าแล้วก็น้องๆก็ส่งมาแล้วก็เราก็เลือกคนที่ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็เหมาะที่สุดกับบทอะไรเงี้ยซึ่งทั้งนักแสดงทุกคนของเรื่องนี้ก็คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะแล้วก็เป็น
อ่า อ่า
best choice ของทุก
อ่า
<laughs> ของเรื่องนี้จริงๆค่ะค่ะ
งั้นต้องถามว่าทำไมถึงเอาผู้หญิงก่อนนะคะทำไมถึงเป็นแบบเอิญเอิญกับแฟรี่
ค่ะ ค่ะ
best choice แบบทำไมต้องเป็นคู่นี้
ก็ ก็อย่างเอิญเอิญน่ะก็พอเห็นเทป cast ก็รู้สึกว่าหูนี่น้องเขาไม่เคยเล่นอะไร
มาก่อนจริงเหรอ
มาก่อนจริงหรออ่ะเขาแบบว่ามีฝีมือการแสดงที่แบบน่าประทับใจมากจริงๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ในเทป cast แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วพอมาได้เจอตัวจริงก็แบบอุ้ยจริงๆน้องมันเด็กมากเลยนะแต่ว่าพอมาเป็นนักแสดงก็คือแบบว่าเป็นนักแสดงจริงๆเลยอ่ะก็เลยแบบว่าประทับใจค่ะส่วนแฟรี่ก็เป็นนักแสดงที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะก็รู้สึกว่าความธรรมชาติของแฟรี่มันเหมาะกับบทน้องเจนในเรื่องมากๆก็เลยเป็นสองคนนี้พอเขามาอยู่ด้วยกันด้วยอะค่ะมันจะมีวันที่เอาสองคนมาดูเคมี
อืม
พอเขามาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันชัดเจนเลยอะ
ลงตัวเลย
ว่าแบบมันลงตัวว่าโอเคเราเห็นตัวละครเราไม่ได้เห็นแฟรี่กับเอิญเอิญแล้ว
อ่ะ
เราเห็นพี่แอนกับน้องเจน
แอนเจน
เป็นจริงขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แหมอวยขนาดนี้แล้ว
หนึ่งคนค่ะ
เอิญเอิญกับแฟรี่ต้องมาก่อน เอิญกับแฟรี่ขึ้นมานิดนึงเป็นยังไงบ้าง
พี่ขอไปทางนี้นะคะ
เป็นหนังเรื่องแรกของทั้งคู่เลยใช่ไหมคะหรือว่า
ขอสลับ
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางเลยลูก
ใช่ค่ะ เป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราเลยค่ะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะแบบโอ้โหพี่แคร์เขามองเห็นเราขนาดนั้นลึกแบบนั้นเลยอะไรอย่างงี้
เขิน
เขินเลยค่ะพี่แคร์พูด
ไม่พี่ก็พูดไป
ขอบคุณค่ะ
จริงพูดความจริง
ขอบคุณค่ะ
พูดความจริงค่ะ
ก็ค่ะก็หนูก็ตั้งใจมากนะคะตั้งแต่ตอนที่ casting แล้วคือ ตั้งแต่ที่พี่เขาเหมือนส่งแค่บทย่อมาแค่ซีนเดียวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยหนูรู้สึกว่าหนูแบบมีความแบบเหมือนชอบพี่แอนชอบเหมือนรู้สึกว่าผูกพันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปผูกพันจากไหนนะคะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเราต้องเอามาให้ได้ค่ะ
จะต้องเป็นบทนี้ต้องเป็นของฉัน
หนูอยากได้มากค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะหนูตั้งแต่ดูเรื่องหนูแบบ โหยเรื่องนี้น่าเล่นมากอยากเล่นสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ แล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้มากๆค่ะ
กับภาพยนตร์เรายากง่ายยังไงบ้างสำหรับเราสองคน
อืม ทำการบ้านยังไง
แฟนนี่ก่อน
สำหรับหนูมันก็มีทั้งยากแล้วก็ง่ายในยากในส่วนที่ยากของหนูก็คือเป็น background แบบของ ที่บ้านหรือว่าแบบการเติบโตมาในแฟลตอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาทำการบ้านเพิ่มเติมว่าแบบเออจริงๆแล้วน้องเจนโตมายังไงชอบอะไรแบบตั้งแต่เด็กๆเลยแบบอ่ะไปโรงเรียนยังไงกลับบ้านยังไงแบบเราทำละเอียดกันถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับหนูในส่วนที่ง่ายหนูรู้สึกว่าหนูกับน้องเจนเรามีความแบบคิดที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันแบบพอบทออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็น้องเจนพูดแบบนี้หนูก็รู้สึกว่าเออเห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าใช่ถ้าเป็นน้องเจนหรือถ้าเป็นหนูหนูจะคิดแบบนี้แหละอะไรแบบนี้ค่ะมันก็มีความ relate แล้วก็ทำให้หนูเชื่อมกับน้องเจนได้ง่ายค่ะ
เอิญเอิญละลูก
พอเอออย่างที่บอกค่ะว่า มันจะไม่รอดแล้วค่ะคือพอตอน casting ใช่ไหมรู้สึกว่าเออเราโอเคนะแต่ว่าพอมาเวิร์กช็อปอะค่ะรู้สึกว่า มันทำไมถึงแบบว่า เหมือนยังไม่ทำไมคือเหมือนแบบตอน casting นั้นความที่เราคิดว่ามันผูกพันอะมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมาเวิร์กช็อปแล้วก็เลยแบบ กลับไปคุยกับตัวเองที่บ้านเยอะเหมือนกันค่ะ จนก็เนี่ยแหละค่ะมีพี่แขช่วยแล้วก็พี่พี่นัตตี้อะไรอย่างเงี้ยก็พี่เอิร์ธก็ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะให้หนูลอง improvise ไปเลยอะค่ะเขาให้โจทย์มาแล้วก็ improvise ไปเลยจนพวกเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆโดยที่เราไม่รู้เลยค่ะว่ามันมาตอนไหน
อืม
ใช่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วพอเขาบอกว่าให้เป็นพี่แอนน้องเจนปุ๊บเราแค่มองตากันแล้วเราก็
อืม
เป็นเลย
มันก็ไปเลยอะค่ะ
อืม อืมเหมือนมันค่อยซึมซับปะใช่ไหม
ใช่ค่ะค่อยๆ
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นไปเรื่อยๆด้วยค่ะแบบ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าทำการบ้าน
ได้อยู่แฟลตด้วย
หนักมากตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นตื่นมาเขาทำอะไรบ้างก็คือละเอียดทุกอย่างค่ะ
ใช่
แล้วกับความใกล้ชิดของเราในเรื่องด้วยล่ะที่ต้องมาเล่นด้วยกันต้องสื่อสารอารมณ์ในแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
หนูรู้สึกว่า แบบ สำหรับหนูกับบันเอิญตั้งแต่หนูเจอกันอย่างที่พี่แค่บอกคือเราตั้งแต่มา match เคมีอะค่ะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
กับบันเอิญอะหนูรู้สึกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าเราคลิกกันได้ไม่รู้เพราะอะไรบางอย่างหนูรู้สึกว่าพอหนูเล่นกับบันเอิญรู้สึกว่า เออรู้สึกคลิกกับบันเอิญแล้วก็รู้สึกว่า แบบบันเอิญมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับหนูแบบพอเรารู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแบบ
ก็ จริงแหละค่ะ ใช่เรา
รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีอย่างเงี้ย
แบบชอบกินอะไรเหมือนกันแล้วชอบพูดแบบว่าเหมือนเราร้องเพลงในใจแล้วพอพูดออกมามันก็เป็นท่อนเดียวกันนะคะโดยที่ไม่ได้นัดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้บ่อยมาก แล้วก็ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่า เหมือนเขาให้ cast กับหลายคู่ใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นแฟรี่แล้วเรารู้สึกว่า คนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกไปเลยอะ <laughs>
พี่เกียงร้องอื้อหือเลยเหรอ
จริงๆนะคะหนูไม่ได้โม้
เคมีมันชัดขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ได้โม้จริง
ไม่ไหว
อ่ะ
เออ
มาอีกสองนักแสดงสำคัญของเรื่องค่ะพี่คะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ มา
เอาพี่น้ำฝนกันก็ได้ค่ะ
คุณแม่คุณแม่เออ
แม่ ตัวสำคัญของเรื่องเหมือนกันยังไงคะกับเรื่องนี้
แม่จริง คือก็มีทั้งบทที่ตรงกับที่ไม่ใช่เลยนะคะก็คือความเหมือนก็คือตรงที่ว่าเป็นแม่จริงๆมีลูกแล้วก็เลยมีความเชื่อมโยงกับการที่เป็นแม่ได้แล้วก็มีความจัดแจงอะไรให้ลูกๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่ไม่เหมือนตรงที่ว่าเราไม่มี
อ่ะ
community แม่ๆแบบเหมือนในแฟลตอย่างเงี้ยค่ะ
ในแฟลต
community แบบแม่บ้านอะแม่บ้านตำรวจหรือการให้ยืมตังค์แล้วไม่ค่อยให้เงินใครยืมเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ
ไม่เหมือนเลยตรงนี้ใช่
อันนี้คือถือโอกาสประกาศออกสื่อ
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยไม่เข้าใจความเป็น community ของความเป็น
แฟลตตำรวจ
ใช่แฟลตตำรวจเพราะเราไม่เคย อยู่แบบนี้ค่ะรวมๆกันที่กับแม่ๆทั้งหลายเพราะว่าเป็นคนทำงานใช่ไหมคะก็ทำงานกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ค่อยไปอยู่ใน
อ่า
community เท่าไหร่ก็จะเรียนรู้เรื่องนี้เยอะพอสมควรแล้วก็เรามีลูกผู้ชาย
อืม
แต่ในเรื่องเนี่ยเราต้องมีลูกผู้หญิง ลูกสาวก็ต้องทำการบ้านพอสมควรเหมือนกันตอนได้เวิร์กช็อปนะก็รู้สึก peak กว่าตอนเล่นจริงอีกอะตอนเวิร์กช็อปรู้สึกใช่มากรู้สึกอินมากเหมือนองค์ลงอะเนาะไม่รู้แคร์จำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครั้งแรกที่เข้าซีนแล้วก็ห
มันูมาเองอะเราก็รู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นลูกเราจริงๆนิมิตนะ <laughs> นิมิตก็ มันเป็นลูกเราจริงๆแล้วก็ผูกพันจริงๆพอได้ เล่นกับเขาเนี่ยค่ะก็เล่นกับเขามากที่สุด เล่นกับตองนิดหน่อยแอนนิดหน่อยแต่ว่าอยู่กับเจนเนี่ยเยอะที่สุดก็คือน้องแฟรี่
อืม
นะแล้วก็ได้เรียนรู้จากตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกับ ทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ
บอยนะครับกับความท้าทายกับบทในเรื่องนี้
ครับ ครับก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งถ้าสำหรับผม ก็แอบยากนะครับ ส่วนที่ยากที่สุดก็คือตอนเวิร์กช็อปนี่แหละนะครับคือถามว่าตัวละครอาตองมันห่างกับผมมากไหมมัน ถ้าจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ทิ้งกันมากอายุด้วยความคิดวัยวุฒิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าความยากมันดันเป็นเรื่องที่ว่า สิ่งที่อาตองในภาพของผู้กำกับกับครูสอนเวิร์กช็อปอะมันมักจะมาตอนที่ผมไม่ค่อยรู้ตัว
อ่า
มันความจริงแล้วเหมือนกับพี่แคร์จะพูดเรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยอาตองเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรไปอย่างเงี้ยเช่นแบบ
อ่า
ผมยิ้มอะไรไปบางอย่างก็ไม่รู้ว่าแบบเนี่ยอาตอง
อ่ามันต้องเผลอๆเหรอหรือยังไง
จำได้ไหม ผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่าจำไม่ได้ผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่า เวลาที่ผมแบบทำทุกอย่างไปโดยธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัว ผมทำอะไรไป
อ่า
ก็ต้องมาเรียนรู้กันแล้วก็หาตัวละครตัวนี้ว่าอาตอง ในภาพที่เพราะว่าสำหรับผมแล้วอะผมรู้สึกว่านักแสดง ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นแบบเป็นดินเหนียวที่ดีของผู้กำกับอะ
อืม
ผู้กำกับต้องพยายามเป็นอย่างที่ผู้กำกับวาดภาพไว้ให้ได้ไม่ใช่พยายามแต่แบบอยากจะเป็นตรงนั้นให้ได้
อืม
ก็เลยทำเวิร์กช็อปเยอะครับสุดท้ายก็ออกมา ก็รู้สึกว่าพอเราพร้อมในการถ่ายทำทีนี้ก็แค่ทุกอย่างก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบแล้วครับการเข้าฉากกับแต่ละท่านนักแสดงแต่ละท่านซึ่งผมก็ต้องบอกว่าอย่างผมเข้าฉากกับทุกท่านเลยแต่อย่างกับน้องสองคนนี้ก็เยอะหน่อย
อืม อืม
ก็รู้สึกว่า เป็นการทำงานที่มันค่อนข้าง มันไม่ได้ว่าง่ายนะครับแต่ว่าเป็นการทำงานที่สบายเพราะแต่ละคนเหมือนผ่านการเป็นตัวละครกันมาแล้วอะ แต่ละคนแบบรู้สึกว่าผมเข้าไปแล้วเขาเป็นตัวละครแล้วแบบมีเสน่ห์อะ
อ่า
ใช่ใช่อันนี้ผมพูดจริงๆแบบเล่นกับแต่ละคนผมว่าพอออกจากฉากแล้วก็แบบ <laughs> บางทีก็แอบแบบเข้ากับแฟรี่ก็เสร็จแล้วก็ออกมาคุยกับพี่แคร์บ้างก็ออกมายิ้มคนเดียวว่าเออแบบไอตัวมึงกวนตีนเหรอน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้ากับหรือว่าเข้ากับแฟรี่อย่างที่แคร์บอกครับไม่ใช่เข้ากับเอิญเอิญเนี่ยเอิญเอิญเนี่ยดูเป็นเด็กนะแต่ตัวละครในเรื่องอ่ะเขา
อ่ะ โต
โต
โตมากซึ่งพอเวลาเขาเข้าฉากอ่ะเขาคือเป็น
แอน
อีกร่างหนึ่งอ่ะที่แบบเขาดูโต ครับก็รู้สึกดีใจที่ได้มาทำได้มา
เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
ใช่แล้วก็ตัวละครอาตองเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนในเรื่องของปูมหลังกับเรื่อง background ด้วย
อืม
ซึ่งก็ต้องอยากให้ติดตามชมว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่แล้ว
อ่า มาอยู่ที่แฟลตนี้
ไปมีผลของเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นยังไงบ้าง
อ่า อ่ะค่ะ
อืม
ถาม
เออ
เชิญครับ
พี่แคร์นิดนึงพอเห็นภาพของความเป็น
ที่ teaser เมื่อกี้อืม
teaser คนก็จะตีว่าอุ้ยนี่มันเป็น
ยูริหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยูริไหมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นแบบเจอหน้าเราจริงๆมันอย่างนั้นไหมคะหรือว่ายังไง
จริงๆไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่ว่าเราทำจากประสบการณ์ของเราจริงๆและคนจริงๆที่มีความสัมพันธ์กับเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงสองคนที่สนิทกันมากๆจริงๆแล้วมีความรักให้กันจริงๆอะค่ะแต่ว่ามันมากกว่า
อือหือ อืม
ความเป็นแค่จะบอกว่าเป็นหนังยูริหรือเปล่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันมากกว่ามันมีชีวิตมีประสบการณ์มีเรื่องที่เราอยากจะพูดในหนังมากกว่านั้นนะคะ
อืมดูจาก
ค่ะ
teaser แล้วหลายคนต้องบอกน้ำตาต้องเตรียมทิชชู่ไปไหมคะหรือยังไง
เอาเสื้อเช็ดก็ได้ค่ะ
<laughs>
คือมันก็
เออ
มีซีนหลายซีนเลยใช่ไหมคะที่จะเรียกน้ำตาได้แบบ
เออ
ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำตา สักคนนึงก็ต้องมีสักซีนนึงอะที่แบบว่าอินกับเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเออ อือหืออืมถึงแม้น้ำตาจะมาแต่ว่าความอบอุ่นหัวใจอะไรก็คือเรื่องราวนี้ถ่ายทอดหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมีครบรสทุกอารมณ์แน่นอนค่ะ
อือหือ อืมอืมงั้นฝากย้ำกันสักนิดนึงทำไมต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลย
อ่ะ ให้ฝาก แฟลตเกิร์ล
เออ
ก็เป็นผลงานภาพยนตร์ที่แคร์แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็ อยากให้มาชมแบบฝีมือการแสดงของน้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็รับรองว่าจะมี คุณค่ามี จุดประกายความคิดอะไรที่คิดว่าคนดูน่าจะเอาไปพูดต่อแล้วก็ได้เอาไปแชร์ต่อแล้วก็ได้คิดอะไรที่ดีแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอ่ะขออนุญาตเรา
อ่ะ ขอสองสาวมาฝากอีกทีเลยค่ะ
ฝากอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งลูกเออทำไมต้องห้ามพลาดเลย
อ่า
ก็ห้ามพลาดค่ะ แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราเพราะว่า
เออ
เป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราด้วยค่ะของอโปด้วยอโปก็ฝากมาค่ะก็
ใช่มีอโปด้วย เว้นที่ให้อ
อืม
อ๋ออาโปฝากมาด้วย
โป บอกว่าให้เหมือนอโปยืนอยู่ด้วยเลย
เออ
ใช่เนี่ยอันนี้เว้นให้
เว้นเยอะหน่อยครับโปชอบเต้น
เข้าไป
อ้าว
โอเค ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะไปดูค่ะอย่างที่บอกค่ะมันก็ โฟกัสนะคะเรื่องของชนชั้นฐานะโอกาสความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองแบบว่า ด้วยความที่หนูเป็นตัวละครตอนแรกหนูก็ไม่ได้มองอะค่ะแต่ว่าพอเรา step out ออกมาเราก็เออใช่มันก็จริงอะแต่ละคนเราก็ พอในโลกความเป็นจริงมันมีคลาสไม่เท่ากันจริงๆอะค่ะใช่ก็พวกเราก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ นอกจากนั้นก็มีทั้งเรื่องของครอบครัว เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยค่ะที่จะเป็นอุปสรรคให้กับทุกๆตัวละคร
อืม
ก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยตัวละครด้วยนะคะ
วัน
ใช่ค่ะเรื่องนี้
อันนี้วันที่อะไรลูก
มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนฝากไปติดตามกันในภาพยนตร์วันที่
อืม
6 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
นี่เก่งมาก
ครับผม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ